คุณผู้หญิงครับ คุณช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณ
ฉันจำไม่ได้ค่ะ รู้สึกตัวอีกที ฉันก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
คุณแน่ใจนะครับ
แน่ใจค่ะ
คุณตำรวจครับ ภรรยาผมเพิ่งฟื้นนะ ผมว่า คุณตำรวจอย่าเพิ่งถามอะไรเยอะเลยนะครับ ปล่อยให้เธอพักผ่อนเถอะ
คุณผู้หญิงครับ ยังไงเนี่ย ผมจะกลับมาสอบสวนคุณอีกทีนะครับ
ได้ค่ะ
ผมขอเชิญทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักด้วยนะครับ
ได้ครับคุณตำรวจ เดี๋ยวผมมานะที่รัก
ญาติคะหมดเวลาเยี่ยมแล้วค่ะ ไม่เห็นมีใครเลย
วันนี้อาการคุณเป็นไงบ้างครับ
ฉันดีขึ้นแล้วค่ะคุณตำรวจ
ตอนนี้เนี่ย ทางเราพอสืบทราบตัวคนร้ายได้แล้วนะครับ
ไปตายไปซะ
หมดเวลาเที่ยงแล้วนะคะ ไม่เห็นมีใครเลย ที่รัก คุณยังไม่กลับไปเหรอคะ
เออ ผมกำลังจะกลับแล้วอะ แต่ผมเป็นห่วงคุณเลยแวะมาดูคุณก่อนนะ
คุณกลับไปพักผ่อนนะคะ
ครับ งั้นผมกลับก่อนนะ ผมรักคุณนะ
คุณตำรวจพอจะบอกฉันได้ไหมคะ ว่าคนร้ายคือใคร
ตอนนี้ ผมยังบอกคุณไม่ได้ครับ ผมขอรวบรวมหลักฐานให้มันชัดเจนกว่านี้ก่อน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียรูปคดีครับ แล้ว คุณเคยมีปัญหากับใครไหมครับ
ไม่เคยค่ะ ฉันไม่เคยมีปัญหากับใคร
คุณไม่ต้องห่วงนะครับ ยังไงเนี่ย ผมจะรีบจับตัวคนร้ายมาให้ได้เร็วที่สุด
อืม
ในวันเกิดเหตุเนี่ย คุณอยู่ที่ไหนครับ
บ้านค่ะ
คุณแน่ใจนะครับ
แน่ใจค่ะ
แต่เท่าที่ผมสืบทราบมาเนี่ย ในวันเกิดเหตุ คุณอยู่กับพวกเขาสองคนนะครับ ผมว่าคุณพูดความจริงมาเลยดีกว่า ถ้าไม่อย่างนั้น คุณจะตกเป็นผู้ต้องหาให้ความเท็จ และสมรู้ร่วมคิด กับคนร้ายนะครับ
คือ วันนั้นเนี่ย
ดาว คุณมาตรงนี้สิ ตรงนี้สวยมากเลยอะ
ไหนคะ
นี่ครับ ตรงนี้สวยมากเลย
ไหน
ระวังนะ
วิวสวยมากเลยค่ะ
เป็นไงบ้างครับ สวยไหม
สวย น้ำใสมากเลยอะคุณ
ขอบคุณมากนะครับ ที่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ ตอนนี้ คุณกลับบ้านได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะส่งเจ้าหน้าที่ไปรักษาความปลอดภัยให้คุณ และจัดการตัวคุณไว้เป็นพยานนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ อะไรคือแรงจูงใจ ที่ทำให้คุณคิดจะฆาตกรรมเธอครับ
เงินประกันของเธอครับ เธอได้ทำประกันเอาไว้ ถ้าภรรยาผมเป็นอะไรไป คนที่จะมีสิทธิ์ได้ในเงินประกันทั้งหมด ก็คือผม และเธอก็ได้ร่างพินัยกรรมเอาไว้ ทุกอย่าง ก็ตกเป็นของผมเหมือนกัน